จากการลงทุนของบริษัทนะครับ ถือว่าเราตัดสินใจในครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมาก แล้วก็เป็นการสร้างความมั่นใจนะครับ แล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับบริษัท แล้วก็ผลตอบรับนั้นดีมากนะครับ เกิดการ เติบโตนะครับของนักธุรกิจเรานะครับ มียอดขายมากมาย มีหลาย ๆ ท่านนะครับ ใช้โอกาสในการทำ social marketing เนี่ยประสบความสำเร็จครับ สามารถมีรายได้ต่อเดือนเนี่ยบางคนถึงเลขเจ็ดหลักนะครับ มีเลขเจ็ดหลักเกิดขึ้นหลายท่านทีเดียว ซื้อรถซื้อบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น บริษัทได้มีการออกแบบ ออกโปรโมชั่นนะครับทริปท่องเที่ยวมาก็ผ่านกัน ท่องเที่ยวกันนะครับ มากมายทีเดียวนะครับ มีบุคคลที่ผ่านการท่องเที่ยวเนี่ยถ้านับถึงปัจจุบันนี้ก็น่าจะร่วม สามพัน รหัสด้วยกันนะครับ ที่มีโอกาสได้ไปเที่ยวทั้งยุโรปทั้งเอเชีย ทุกทริปที่บริษัทเรามีมาถ้ารวมๆตั้งแต่ตรงนั้นมาเปิดนะครับ การตอบรับของผู้คนก็ดีมาก แล้วก็การเติบโตก็ดีมาก จนทำให้เรามียอดขายรวมนะครับ ตั้งแต่ปีที่หนึ่งจนถึงปัจจุบันเนี่ย มากกว่าหมื่นล้านบาทนะครับ นี่คือสิ่งที่ มันเกิดขึ้นนะครับ จนเป็นที่น่าประทับใจนะครับสำหรับครอบครัว DNetwork ของเราครับ